คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินเช่นเดิมนะครับผมนะอยู่กันเช่นเคยนะกับสล็อตเสืออ้วนนะพี่เสืออ้วนจากค่ายpg นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็มาพร้อมกับทุนไม่ถึง 1,000 บาทนะวันนี้มาเอาใจสายทุนน้อยหน่อยนะ ช่วงนี้ก็มาเล่นทุนน้อยตลอดนะเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ก็จัดทุนน้อยตลอดเลยช่วงนี้ ไม่มีทุนหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะฝากที 2-3 หมื่นไม่ไหวจะเคลียร์นะใครไหวไปก่อนเลยเพื่อน วันนี้มาที่ทุน888 บาทกันนะก็จัดไปก่อนที่3 บาทถ้วนนะเพื่อนๆ เฮ้ยเรามาเลข8เราต้องจัดเลข8ไปเลยนะ8 บาท 80 ที8 บาท 80 ที 80 ทีก็800ใช่ป่าวะ เอ้ย ใครจะไปดวงซวยขนาดนั้นหมด800เลยว่ะไป8 บาท 80 ทีนะเพื่อนนะ ลุ้นไปเลย ไหลไปเบาๆก่อนนะ ทีละ10 ที10 ทีไปแล้วกดเทอร์โบสลับไปนะ เอาส่วนส้มมานิดหน่อยนะเอ้ย หวานเจี๊ยบอะ จัดก้อนทองคำไปก่อนเลยแบบไม่ติ่มอะ ใครบอกว่าไอเสือมันติ่มนะมันโกรธให้เลยนะมันจัดหนักให้เลยนะเพื่อนนะ ต้องบอกมันนะไอเสือติ่มนะต้องเรียกมันไอเสือติ่มนะเพื่อน เราเรียกมันไอเสือติ่มอ่ะมันจะแจกเราเว้ยเพื่อน ไม่เชื่อดูนะวันนี้ผมจะเรียกมันไอเสือติ่มแม่งทั้งคลิปเลย ทั้งวันนะไอเสือติ่มมึงมาเจอกูเพื่อนจัดไป นี่ไงเล่าไอเขียวซิ่งก็มา ไอเสือติ่มมึงอ่ะ พอแล้วก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวมันจะโกรธเอาเดี๋ยวมันจะโมโหแล้วมันจะไม่โดด เขียวซิ่งแม่งมาจัดอ่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะบ้าตองเอียงมากมายนะเสือส้ม เสือแจกส้มอ่ะแจกทองไปรอบนึงนะตอนนี้บวกมา100 บาทนะเพื่อนนะ888นะทุนเรานะ888เบ็ด8 80 ทีนะอะไรจะเลข8ขนาดนั้นเราขอแตกสัก 8,000 ละกันนะ อู้ มาจ่าเฉยเลย มาเฉยอะ เฮ้ยช่วงนี้แม่งมันจัดส้มทีเผลอให้ผมบ่อยจัดนะเพื่อน เชี่ยช่วงนี้มันจัดส้มทีเผลอให้ผมอย่างบ่อยอ่ะ แตกนอกให้ผมอย่างบ่อยอ่ะเพื่อนๆนะ ใครลองเล่นดูแล้วตามมาเล่นรับแบบ แตกเผลอๆแบบนี้มาคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะเพื่อนนะ 2-3 วันติดแล้วเนี่ยผมอ่ะ เหลือจะเชื่อ 2-3 วันติดแล้วเนี่ยมาแบบเผลออ่ะวันแรกมาแบบหนักเลยไอ้เหี้ยแบบงงอ่ะไอ้สัตว์กดเป๊ะมาเลยอ่ะ งง ปั่นไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะเอ้ยลืมกดเทอร์โบไปเลยดิมัวแต่ขี้โม้ เป็นไง โอ้โหก็ว่าทำไมมันเงียบหายนะเพื่อนนะ ลืมกดเทอร์โบไปดิ เห็นไหมเล่ากดเทอร์โบไปสลับไป1ทีแล้วก้อนทองคำก็มาทักมาทายนะ ปิดเทอร์โบแต่เราก็ต้องปิดนะ ปิดแล้วก็ต้องเปิดเปิดแล้วก็ต้องปิด เอ้ยนึกว่าจะมาแถมให้2ชั้น แบบช่องโชค ไหลไปเรื่อยๆนะ เอาเลยหรือเปล่าเสือโกรธไอ้ติ๋มเสือติ๋ม นายว่าเราติ๋มมาเพื่อนเอ้ยเพื่อนเนี่ยไอ้ติ๋มมาเพื่อนไอ้แจกทอง นายต้องไม่ติ๋ม เสือติ๋มมาเสือไม่แจกนะถ้านายไม่ติ๋มมาแล้วต้องแจกเราเพื่อน bro ขโม ขโมไม่ เอ้ยจัดหน่อยดิวะ เสือแก๊งอ่ะเสือแก๊งว่าเราอ่ะใส่ฟันกิวทองอ่ะ เนี่ยฟันทองอ่ะไอสัตว์ฟันไม่เหลืองฟันกูไม่เหลืองเหมือนมึงหรอกเสือใส่กริวทองแล้วคิดว่าแก๊งเหรอนาย เติร์กอะเขาแจกกันนะเว้ยเพื่อน เติร์กเขาต้องแจกเพื่อน เราพวกเดียวกันเนี่ยเติร์กเขาต้องแจกเพื่อนเติร์กต้องแจกทองเห็นไหม แก๊งเขาแจกทองกันนะเพื่อนไม่เอาซองดองซองแดงอะไรส้มอ่ะอย่าเอามานะ ไอ้พวกติ๋มเขาแตกกันส้มอ่ะ จัดไปดิ จัดทองเน้นๆว่ะเนี่ย ลืมกดเทอร์โบอีกแล้วโมแต่ขี้โมยังไงเรากดเทอร์โบก็มา กดเทอร์โบก็มา มัวแต่ขี้โมไปดิลืมกดเทอร์โบไปดิ8 บาท8ทีนะเราจะ bet 8ยาวๆเลยนะเพื่อนนะวันนี้เรามากับเลข8นะ ทุน888 บาทหมุน8 บาท80ทีนะเอาไปอีก80ทีนะเพื่อนนะไม่ขึ้นแล้วนะ จัดกันต่อ80ทีไปเลย ไอเสือติ๋มไม่แจกอะมันติ๋มนะเพื่อนนะ ต้องแจกทองนะถึงยังไม่ติ๋มอะ โอ้โหส้มนี้ เกลือจัดเลยนี่มันต้องแบบนี้เนี่ย จัดก้อนทองคำไปให้อีกหนึ่งทีเหรอว่ากูติ๋มเหรอไอเสือบอกว่ากูติ๋มเหรอผมไม่ติ๋มนะครับเพื่อนเอาทองไปนะเพื่อน เบ็ด8 บาทเท่านั้นน่ะ เหลือจะเชื่อ หรือว่าเราเมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะรวย ขึ้นดีกว่านะ ขึ้นเป็น80ไหมโอ้โหช็อกตายเลยแล้วกูเบ็ด80มันมีทุน 1,500 แล้ว8ทุนเท่าไหร่ดี เหลือสัก48นะ เหลือ48ทีเราจะพอก่อน เฮ้ยหยุดก่อนกดเทอร์โบออก เลือกราคาที่ถูกใจแป๊บนึง มีอะไรลงท้ายด้วย8นอกจากไม่ใช่80ไหมวะ30ก็ได้นะพูดถึง40ไหมหาร2 80หาร2ก็40นี่ไง8หาร2เท่ากับ4นะไปเลยเลข8ของเรานะ ไปกันอีก80ทีแบบไม่เทอร์โบไปก่อน80ทีสุดท้ายนะเพื่อนนะ จัดสวนส้มไปก่อนไม่ใช่สวนส้มนะเอาส้มมาก่อนนะ เอาไปก่อนเบาๆนะ มันจะไม่แตกให้เราเลยเหรอวันนี้ หมุนไปเรื่อยๆนะ เอาประทัดไปก่อนไอเขียวมาต้นเกมแม่งตอนนี้ยังไม่มาแล้วอะไม่มาแล้วอะ เอาเป็นทองคำดีกว่าเพื่อนเตอเขาแจกทองอะนะ จัดไป อีกสักหนึ่งแถวได้เปล่า ขอก้อนทองอีกสักหนึ่งแถวได้ป่ะ เอา ส้มก็มาเฉย สองรอบติดอ่ะเอ้ยไม่ใช่สองรอบติดดิวันนี้แม่งมาสองทีอ่ะ ไม่ต้องเข้าโบนัสก็ได้นะแบบเนี้ย ไม่ต้องเข้าโบนัสก็ได้เพื่อน แต่ข้างนอกเลยไม่ต้องไปโดดนะ เตอเขาไม่โดดกันนะเพื่อนเตอเขาแจกข้างนอกแบบเมื่อกี้จัดไปดิสองที สองทีในวันเดียวอ่ะใน รอบเดียวด้วยฝากรอบเดียวแล้วจัดแตกส้มแตกนอกไปสองทีอะครับ ไม่ติ่มนะครับ50ทีสุดท้ายกดเทอร์โบสับขาหลอกไอเสือ ทำไมมันเงียบหายแบบนี้อ่ะ โดดสักทีได้ปะ โดดสักทีได้เปล่าพี่เสือจ๋า เอาไม่ต้องโดดเอาส้มไปเน้นๆมาวันเนี้ย ไม่เข้าโบนัสเลยอ่ะไม่มีวิ่งไม่มีเต้นไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนนะ ไม่มีแบบ ทำทรงเหมือนจะมาแอคอะไรเงี้ยไม่ต้องมีไม่ต้องพูดเยอะพูดแยะก็เข้าไปเลยนะ ไม่ต้องหมุนมาลุ้นมาเลื้นอะไรแล้วเข้าไปเลยจัดก็จัดให้เต็มแผงไปเลยทีเดียวไม่ต้องลุ้นเยอะนะ โอ้ได้อ่ะ นายแม่งได้ว่ะเสือ นายแม่งเฉียบจัดคนเนี้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะเพื่อนนะ แม่งแจกเกินวันนี้ เอาส้มไปเต็มแผง3ทีอ่ะแบบไม่ต้องเข้า free spin นะเพื่อนแบบไม่ต้องเข้าฟรีโบนัสอ่ะ จัดทองคำไปอีก1รอบดิ เต๋อเขาแจกทองกันเพื่อน ทุน888ตอนนี้มี 2,500 แล้วนะ มี 2,500 แล้วนะ จัดกันต่อ10ทีสุดท้ายเอาเทอร์โบออกหมุนลุ้นๆกันหน่อย โอ้โห ไม่มีทีท่าว่าจะมาอีก 2,000 สวยๆไปนะ2,000 สวยๆไปดิ ขอ บวก เอ้ยไม่ใช่ขอบวกดิขอมี 2,000 ตอนจบอะสวยละสวยละวันนี้ สวยงามนะเพื่อนนะ 2,059.20 นะก็ เรียบร้อยไปนะวันนี้ไม่ต้องเข้าฟรีโบนัสนะก็จัดแตกนอกให้เน้นๆเลย3ทีอ่ะ โอ้ยอย่าไปแตกนอกแบบนี้กับใครนะเดี๋ยวเขาโกรธเอานะ3ทีอ่ะเขาไม่ให้เอาเงินนะบ้าบอกพูดอะไรเยอะแยะ เขาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆนะ สำหรับว่าใครที่อยากตามมาแตกแบบนี้นะก็ฝากคอมเดี๋ยวทิ้งลิงก์เล่นไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์นะครับผมปักหมุดไว้ให้นะตามเอามาเล่นกันได้นะเพื่อนๆนะฝากกลุ่มโบนัสไทม์ไว้ด้วยนะ ก็อัปเดตให้ทุกอาทิตย์เลยนะอัปเดตใหม่ทุกวันอังคารนะเพื่อนนะผมจะอัปเดตโบนัสไทม์ทุกวันอังคารนะก็ ฝากเข้ากลุ่มมากันเยอะๆนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับเฮียหมีฟรีสปินสวัสดีจ้า